ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรเป็นพระสูตรแรกที่พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าหลังจากพระองค์ตรัสรู้ณป่าอิสิปตนมฤคทายวันพระสูตรนี้มีสาระสำคัญที่ถือเป็นแก่นแท้ของคำสอนในพระพุทธศาสนานี่คือจุดสำคัญที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงในธัมมจักกัปปวัตตนสูตร 1. มัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องควรเป็นทางสายกลางคือไม่ยึดติดในความสุขหรือความทุกข์อย่างสุดขั้วการปฏิบัติตามทางสายกลางจะช่วยให้เกิดความสงบและความเจริญในจิตใจ 2. อริยสัจ 4 ความจริงอันประเสริฐ 4 ประการ พระพุทธเจ้าทรงแสดงอริยสัจ 4 ซึ่งเป็นความจริงที่พระองค์ทรงตรัสรู้และเป็นหลักสำคัญในพระพุทธศาสนาได้แก่ 1. ทุกข์ ความทุกข์เป็นสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตทุกคน 2. สมุทัย สาเหตุของความทุกข์คือตัณหาและความยึดติด 3. นิโรธ ความดับทุกข์เป็นไปได้โดยการละวางตัณหา 4. มรรค หนทางในการดับทุกข์คืออริยมรรคมีองค์ 8 3. อริยมรรคมีองค์ 8 ทางเดินที่ประเสริฐ 8 ประการ การปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์ 8 ช่วยให้สามารถบรรลุถึงความดับทุกข์ได้ประกอบด้วย 1. สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ 2. สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ 3. สัมมาวาจา การพูดชอบ 4. สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ 5. สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ 6. สัมมาวายามะ ความพยายามชอบ 7. สัมมาสติ ความระลึกชอบ 8. สัมมาสมาธิ ความตั้งใจชอบ สรุป ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรเป็นพระสูตรที่มีสาระสำคัญในการแสดงทางสายกลางและอริยสัจ 4 ซึ่งเป็นแก่นแท้ของคำสอนในพระพุทธศาสนาการปฏิบัติตามหลักการเหล่านี้ช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องและดีงามและสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ได้